เวลาผ่านไปหลายวัน แต่แม่ของมีอาก็ยังไม่ดีขึ้น ทั้งสองคนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เก็บออมเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อซื้อยา วันแล้ววันเล่า แม่ของเธอยิ่งอ่อนแรงลง และมีอาก็เริ่มหมดหวังเช่นกัน
หมอ
สาวน้อย อาการของแม่คุณกำลังแย่ลง เราจะต้องใช้เงินจำนวนมากสำหรับการผ่าตัดครั้งนี้
อะไรนะ ห้าพันเหรียญเหรอ ฮะ
ถูกต้องแล้ว ค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล ห้าพัน เหรียญ
นี่คือทั้งหมดที่ฉันมี
แค่นั้นยังไม่พอ
แม่คะ อดทนไว้นะคะ
เด็กหญิงตัวเล็กๆ อย่างมีอา จะหาเงินมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร ความคิดนั้นทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวและกังวล
ฉันจะหาเงินให้เพียงพอสำหรับค่ารักษาพยาบาลของแม่ได้อย่างไร ฉันควรทำอย่างไรต่อไป
ท้องฟ้าสดใสและเป็นสีฟ้า แต่หัวใจของมีอาหนักอึ้ง เธอถอนหายใจเบาๆ ไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อช่วยแม่ของเธอ
รายชื่องาน ห้าร้อย
แต่เงินจากงานนั้นไม่เพียงพอที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ของเธอ
แค่นั้นยังไม่พอ โอ้พระเจ้า
ต่างจากมีอา Baby Doll และแม่ของเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่สวยงาม พวกเขามีทุกอย่างที่ต้องการ และมีอาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมชีวิตของพวกเขา
ครอบครัวที่ร่ำรวยมาก ถ้าฉันทำงานที่นี่แล้ว
แล้วความคิดเล็กๆ ก็แวบเข้ามาในใจเธอ ถ้าฉันได้ทำงานในบ้านหลังนั้น เธอบอกกับตัวเอง บางทีฉันอาจจะได้เพชรเม็ดงามนั้นมาช่วยแม่ได้
อ๋อ
ถ้าฉันทำงานที่นี่แล้ว โอ้ ว้าว ฉันจะมีเงินพอจ่ายค่ารักษาพยาบาลแล้ว ถ้าฉันเข้าไปข้างในและเอาเพชรเม็ดนั้นออกมาได้ ฉันจะมีเงินพอใช้
ที่รัก ฉันคิดว่ามีคนอยู่ข้างนอกนะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีจ้าหนูน้อย อะไรทำให้หนูมาที่นี่เหรอ
ฉันมาที่นี่เพื่อสมัครงาน
เบลล่ามองมีอาอย่างพิจารณา เด็กหญิงขี้อายทำให้เธอสงสัยอยู่ครู่หนึ่ง
หนูน้อย งานนี้เหนื่อยนะ ไม่เหมาะกับหนูหรอก คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่ง ฉันทำได้ ฉันจะแสดงให้คุณดู
Hey, wait!
เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถทำงานได้ มีอาจึงเริ่มทำความสะอาดทันที เธอทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเธอจึงทำงานอย่างเรียบร้อยและรวดเร็ว Baby Doll และเบลล่ามองดูเธอด้วยความประหลาดใจ เด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่ขยันขันแข็งขนาดนี้
เสร็จแล้ว ว้าว ฉันทำได้ดีไหม
เยี่ยม คุณทำได้ดีมาก งั้นผมจะจ้างคุณ
อะไร คุณหมายความว่าอย่างไร
นี่คือเงินพิเศษสำหรับการคิดเร็วทำเร็วของคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
เรามาทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคไหม
และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีอาได้กลายเป็นผู้ช่วยตัวน้อยในบ้านของ Baby Doll พวกเธออาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน แต่ในโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ Baby Doll ดูทีวีและหัวเราะ มีอาทำงานอย่างเงียบๆ แต่เธอก็ไม่ว่าอะไร เพราะเธอมีความฝันเพียงอย่างเดียว นั่นคือการช่วยชีวิตแม่ของเธอ
ว้า
ตลกมาก
วันหนึ่ง ขณะที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เพชรเม็ดงามก็ส่องประกายระยิบระยับอยู่ใกล้ๆมือของมีอา ชั่วขณะหนึ่ง เธอไม่รู้แล้วว่าอะไรถูกหรือผิด
ทำความสะอาดเดี๋ยวระมัดระวังด้วยนะ โอเคไหม อ๋อที่รัก คุณสบายดีไหม
ฉัน
นั่งลงสิ เดี๋ยวฉันจัดการทำความสะอาดเอง
มันอันตรายนะ
เฮ้ นี่ อืม เออ ผม อันนี้ของปลอม คุณคงเหนื่อยมากแล้ว นั่งลงตรงนี้แล้วพักผ่อนเถอะ เอาของเล่นชิ้นนี้ไปสิ
เมีย คุณทำความสะอาดแค่ของชิ้นเล็กๆก็พอ ส่วนของที่แตกง่ายฉันจะจัดการเอง
ขอบคุณค่ะ คุณผู้หญิง
คุณหิวไหม Baby doll
อาหารอร่อยมากมาย โอ้ ว้าว
กินช้าๆนะ โอเคไหม
แต่ Baby Doll และแม่ของเธอใจดีและห่วงใยมีอาเสมอ
มันดีเหรอ เมีย คุณหิวไหม
ใช่ค่ะ คุณผู้หญิง
เชิญมาร่วมรับประทานอาหารกับเรา นั่งตรงนั้น
โอเค เฮ้ย กินเลย อย่าเขินอายสิ
มีอา กินให้อิ่มนะ โอเคไหม
โอเค
สำหรับพวกเขา มีอาไม่ใช่แค่ผู้ช่วย แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มีอาได้นั่งร่วมโต๊ะอาหารที่อบอุ่นและยิ้มออกมา
ค่อยๆทำไปและสนุกไปกับมัน
ฉันจะ
ที่รักใจเย็นๆหน่อย
คืนนั้นขณะที่ทุกคนเข้านอนหมดแล้ว มีอายังคงตื่นอยู่ เธอได้รับอนุญาตให้อยู่ในบ้านเพื่อทำงานบ้านให้เสร็จ แต่เธอไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับชีวิตจริงของเธอ ความห่วงใยที่มีต่อแม่ของเธอยังคงอยู่ในใจเธอเสมอ
เฮ้ยเมีย มานี่สิ สวัสดี ห้องนอนนี้สวยมากเลยค่ะ
ต่อมาเธอเห็นเงินจำนวนหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะสำหรับ Baby Doll มันก็แค่เงินไม่กี่ใบ แต่สำหรับมีอา มันรู้สึกเหมือนเป็นหนทางเดียวที่เธอจะช่วยแม่ของเธอได้
สวัสดี เฮ้ย ฉันเห็นแล้ว สิ่งที่คุณทำนั้นไม่ถูกต้อง ฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย คุณ คุณมากับฉัน อยู่ตรงนั้น ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ย ฉัน ฉัน เฮ้ย คุณจะนอนหลับโดยใส่ชุดแบบนั้นหรอ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลย นี่ เอาไปสิ เร็วเข้า เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว เยี่ยมเลย ขอบคุณมาก
Baby Doll ไม่ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในตัวมีอา ทุกอย่างยังคงดูสงบ ราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มีอา ชุดนั้นเข้ากับเธอมากเลย ฉันรักมัน ราตรีสวัสดิ์ มีอา นอนหลับฝันดีนะ อย่าเขินอายเลย ว้าว ฉันแทบไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะได้นอนในสถานที่ที่วิเศษขนาดนี้ ขอบคุณคุณและคุณแม่ของคุณค่ะ หลับเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงแม้ทุกคนจะใจดีกับเธอ แต่หัวใจของมีอายังคงหนักอึ้งไปด้วยความกังวล เธออยากช่วยเหลือแม่มากกว่าสิ่งใดในโลก เมื่อคิดถึงเรื่องนั้น เธอจึงเดินตรงไปยังกองเงินอย่างเงียบๆ โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังจะทำร้ายคนที่ห่วงใยเธออย่างแท้จริง
เงินจำนวนนี้น่าจะพอจ่ายค่ารักษาพยาบาลของแม่ได้ ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้ง
มีอาไม่ใช่เด็กไม่ดี เธอคิดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอก็หาทางออกอื่นไม่ได้เสียที
เอาเอาเอามีอาเธอยังไม่นอนหรอ ฮะ เฮ้ คุณเอาเงินของฉันไปหมดเลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้น แม่ มีอาเอาเงินหนูไป แม่ หยุดตรงนั้นเลย แม่ มีอาเอาเงินหนูไป ปล่อยฉันไป แม่
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวฉันจะอธิบาย โปรดฟังฉันก่อนนะ มีอาเอาเงินของฉันไปหมดแล้ว
พวกเราดูแลคุณเป็นอย่างดี ทำไมถึงทำแบบนี้กับพวกเราล่ะ
เดี๋ยวผมขออธิบาย มันไม่ใช่แบบนั้นครับ แม่คะ อย่าไปเชื่อเธอ โทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้ง
Baby Doll ที่รักคุณโอเคไหม
ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้ง แม่ เธอกำลังวิ่ง คุณหมอ ตอนนี้ผมมีเงินพอแล้วครับ คุณหมอ นี่คือค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลครับค่ะ
โอเค ฉันจะช่วยแม่ของคุณ
รีบ แม่ อยู่ตรงนั้น เธออยู่ตรงนั้น คุณหมอ เงินนั้นไม่ใช่ของเธอ เธอเป็นคนโกหก คุณหมอ โปรดช่วยแม่ของฉันด้วยด่วน
Mia, I ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
มีอา ฉันจะพาเธอไปสถานีตำรวจ
มากับฉัน คุณผู้หญิง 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 ขออนุญาตอธิบายนะครับ ตอนนี้แม่ผมอาการหนักมาก ไม่มีเงิน แม่คงจากไปตลอดกาลแล้ว
เบลล่าโกรธมากเมื่อรู้เรื่องนี้ แต่เมื่อเห็นแม่ของมีอาดูอ่อนแรงและเหนื่อยล้า เธอก็หยุดโกรธ ในขณะนั้นเองความโกรธของเธอก็หายไป เธอเข้าใจว่าชีวิตของมีอานั้นยากลำบากเพียงใด จากนั้นเป็นต้นมาเบลล่าก็ไม่รู้สึกโกรธอีกเลย มีแต่ความเสียใจและความเข้าใจ
ฉันขอสาบานว่าจะไม่ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้ว โปรดช่วยแม่ของฉันด้วย
หมอ โปรดช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้นด้วย ฉันจะออกค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเอง
ขอบคุณมาก หมอ
โอเค ฉันจะทำทุกอย่างที่ทำได้
ไม่ต้องกังวล
ขอบคุณค่ะ คุณผู้หญิง
ในโถงทางเดินทุกอย่างเงียบสงบ พวกเขาทั้งสามคนรอคอย และหวังว่าปาฏิหาริย์เล็กๆ จะเกิดขึ้น
หมอ คุณหมอ คุณหมอ แม่ผมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการเธอคงที่แล้ว คุณไปเยี่ยมเธอได้เลย
ขอบคุณคุณหมอ
ไปกันเถอะ
ขอบคุณคุณหมอ แม่ แม่ตื่นแล้วเหรอ
มีอา ลูกสาวของฉัน พวกเขาเป็นใคร
พวกเขา พวกเขาคือผู้ที่ช่วยชีวิตเราไว้
ช่วยเรา ฉันไม่เข้าใจ
ตอนที่ฉันทำงานอยู่ที่บ้านของพวกเขา ฉันทำอะไรผิดไป
มีอาทำงานอยู่ที่บ้านของฉัน มีอาเยี่ยมมาก ฉันรู้เรื่องราวของเธออยู่แล้ว และอยากช่วย ขอบคุณมากค่ะคุณผู้หญิง ฉันรู้สึกขอบคุณคุณมากจริง ๆ
สุดท้ายแล้ว ความเมตตาและความรักได้นำพาความสุขมาสู่ทุกคน